สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเล็กสอนเลขอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเล็กจะมาสอนการนำเสนอข้อมูลในรูปของร้อยละค่ะ แผนภูมิรูปวงกลมเป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยแบ่งพื้นที่ของวงกลมเป็นส่วนตามปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการค่ะ นิยมแสดงปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เราไปดูตัวอย่างโจทย์กันค่ะ จากการสอบถามนักเรียน สองร้อย คน โดยบอกสีที่ชอบมาคนละหนึ่งสีนะคะ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เรามาตอบคำถามกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง แผนภูมิรูปวงกลมนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใด เราดูได้จากชื่อของแผนภูมินะคะ คำถามข้อที่สอง นักเรียนชอบสีส้มกี่เปอร์เซ็นต์ หาได้จาก นำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบกับเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะคะ ได้เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ นักเรียนชอบสีอะไรมากที่สุด มีกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นนักเรียนกี่คน นักเรียนลองตอบนะคะ ส่วนคิดเป็นนักเรียนกี่คนนั้นหาได้จากนำ สี่สิบ ส่วนร้อยคูณด้วย สองร้อย เท่ากับ แปดสิบ คนค่ะ ข้อต่อไปนะคะ นักเรียนที่ชอบสีเขียวมากกว่าสีม่วงกี่คน หาได้จาก นำ ยี่สิบห้า ส่วนร้อยคูณ สองร้อย เท่ากับ ห้าสิบ คน ลบด้วย สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย สองร้อย เท่ากับ สามสิบ คน ก็จะได้ ยี่สิบ คนค่ะ หรือนักเรียนจะนำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมาหาจำนวนคนก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองดูโจทย์ถัดไปค่ะ แผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใด ดูได้จากชื่อแผนภูมินะคะ มาดูคำถามถัดไปค่ะ มาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ กล้วยคิดเป็นร้อยละเท่าใดของลำไย ซึ่งเราหาได้จากนำกล้วย หารด้วยลำไยแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นครูเล็กขอมอบหมายการบ้านให้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้ค่ะ ลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุด โดยวาดภาพแผนภูมิรูปวงกลมแล้วแสดงวิธีคิดออกมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ